เอามื้อนี้เนาะครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มอีสานแจ่วอีสาน อันนี้ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยต้มแล้วเรียบร้อยลวกแล้ว ใส่เครื่องปรุงบักพริก เนาะใส่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อครับข้าวคั่ว เอา
ไอ้นั่นอยู่แต่ละ
หาเพิ่นอยากเฮ็ดกินเนาะครับ
ไอ้ถังนั่นเลย
ข้าวคั่วเรียบร้อย อันนี้ผงชูรสครับ นี่ผงชูรสนี่ครับ
ถังที่เรียก
ของบ้านครับบ่ต้องใส่หลายครับใส่หน่อยๆใส่หน่อยๆอย่าใส่หลายนะครับ เอาพอแซ่บๆโอ้ลืมน้ำปลา
ให้มันจะเป็น
น้ำปลา น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำปลาจักหน่อยนะครับพอแซ่บๆแจ่วหนองพอนอยู่ไส นี่ของดีครับเพียบ่มี ใส่แจ่วหนองพอนนะครับ ใส่แจ่วหนองพอน แจ่วหนองพอนนะครับ บีบัวเทียน้องพร ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย ซ้ำนี่แหละครับพริกจักหน่อยย่านบ่คักเติมได้นะครับ บักนาวบ่ต้อง เนาะผู้ใดที่ถามเขามาเฮ็ดแจ่ว นี่ครับ หอมผักซีโรยหน้า อุปกรณ์คนบ่ต้องคิดยาก อืม อืม ขาข้าวคั่วครับ โอเค เรียบร้อยจำนี่ครับบ่ยากอุปกรณ์เนาะ พี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งเอาอีกจะคำ
เอาไปสองมันมากูก็เฮ็ดกินเป็น
อืมแซ่บ